สวัสดีค่ะ Talk with me ป้าแอนนี่ชวนคุยวันนี้นะคะ ข้างหลังเป็นภาพพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ แต่ยังมีแสงสวยๆจากพระอาทิตย์ตกดิน ป้านี่อยู่ชั้นสองยังก็ยังสามารถมองเห็นแสงอาทิตย์ที่อยู่เหนืออาคารที่อยู่ข้างล่างนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องราวมาแชร์กันเป็นความรู้อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวสักพักขอกลับไปที่เนื้อหากันเลยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่เนื้อหาของวันนี้นะคะ เรื่องราวที่ป้าแอนนี่ได้อ่านนะคะ แล้วก็ให้ความสนใจในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวจากเว็บไซต์พบแพทย์ ดอท คอม คิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยเข้าไปอ่านในเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะมีความรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพหรือทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิต หรือเรื่องเกี่ยวกับการรักษาตัวก็จะมีความรู้ตรงนี้นะคะ วันนี้ป้าแอนนี่พบเอ่อเรื่องราวที่เกี่ยวกับทางสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพทางใจค่ะ ก็เขาพูดถึงเรื่องความผิดหวัง แล้วก็วิธีการรับมือกับความผิดหวังนะคะ เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกับทุกเพศทุกวัยนะคะ เกิดขึ้นกับทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ลองมาดูเนื้อหานะคะ ที่ป้านี่จะอ่านให้ฟังนะคะ เพื่อเป็นการย่นเวลาในการศึกษาหาความรู้ในเว็บไซต์ก็ฟังป้านี่แทนแล้วกันนะคะ เขาเริ่มต้นด้วยว่าความผิดหวังเป็นความรู้สึกทุกข์ทรมานใจค่ะ ไม่ว่าความผิดหวังนั้นจะเกิดจากความรัก การงานนะคะ ครอบครัวหรือความล้มเหลวต่างๆนานา ซึ่งความผิดหวังที่รุนแรงนะคะ มักเกิดจากความคาดหวังที่คาดหวังเอาไว้สูงค่ะ โดยความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ซึ่งจะมักมักส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตในหลายๆด้านนะคะ โดยเฉพาะสุขภาพจิต แล้วก็อาจส่งท้ายที่สุดแล้วก็จะส่งผลกระทบไปยังสุขภาพกายได้เหมือนกัน การก้าวข้ามความผิดหวังนะอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ โดยเริ่มต้นด้วยการเข้าใจและเชื่อมั่นในตนเอง รวมถึงหาวิธีที่อาจช่วยบรรเทาความเจ็บปวด หรือปรับเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งบทความนี้นะคะได้รวบรวมวิธีการรับมือกับความผิดหวังมาให้ได้ศึกษากันนะคะ ซึ่งในวิธีการเหล่านี้นะคะ วิธีการรับมือความผิดหวังเนี่ยในเว็บไซต์นี้จะมีอยู่ ห้า หัวข้อ ห้า เรื่อง เอ่อให้เริ่มต้นด้วยวิธีที่หนึ่ง ทำใจให้สงบนะคะ แล้วหยุดตั้งคำถาม ความผิดหวังอาจทำให้ขาดสติค่ะ หลายคนนะคะรู้สึกเสียใจ ร้องไห้ ซึ่งไม่ใช่สิ่งผิดปกตินะคะ ไม่ผิดค่ะ แต่การโทษตัวเอง และการตั้งคำถามในทางลบ ตั้งคำถามกับตัวเองในทางลบมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทำไมถึงไม่ทำแบบนั้น ตัวเราไม่ดีตรงไหน หรือว่าโทษว่าเรื่องทั้งหมดนะคะ เป็นความผิดของตนเองค่ะ มันจะยิ่งบั่นทอนจิตใจและตอกย้ำถึงสิ่งที่เกิดขึ้น โดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ดังนั้น ไม่ควรปล่อยให้ตนเองจมอยู่กับความผิดหวังมากเกินไปนะคะ พยายามทำใจให้สงบ แล้วก็รวบรวมสตินะคะ และหยุดตั้งคำถามให้เร็วที่สุดค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นก้าวแรกในการรับมือกับความผิดหวัง เรามาดูว่าเราผ่านก้าวแรกไปแล้วนะคะ ก้าวที่สองคือ ข้อสอง เบี่ยงเบนความสนใจค่ะ การเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อ ลดโอกาสที่จะหวนไปรู้สึกผิดหวัง เป็นขั้นตอนที่สองในการรับมือ ดังนั้นการหากิจกรรม งานอดิเรก หางานอดิเรกทำในยามว่างนะคะ แล้วก็ทำในช่วงเวลาที่เกิดความคิด ความรู้สึกในทางลบนะคะ กิจกรรมเหล่านี้อาจจะช่วยให้เราฟื้นฟูจากความผิดหวังได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะกิจกรรมที่ให้พลังทางบวกค่ะ อย่างเช่นการเป็นอาสาสมัครในงานต่างๆนะคะ หรือทำสาธารณประโยชน์นะคะ นอกจากนี้นะคะ ที่ทำกันอยู่บ่อยๆเป็นประจำ ก็คือการออกกำลังกายนะคะ การทำความสะอาดบ้าน การออกไปพบปะพูดคุยสังสรรค์นะคะ หรือออกไปท่องเที่ยว ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถเบี่ยงเบนความสนใจได้ดีขึ้นค่ะ พอเราทำใจให้สงบ เราหยุดการตั้งคำถามนะคะ แล้วเราก็เบี่ยงเบนความสนใจใน step ที่สอง เราก็มาต่อกันที่ step ที่สามค่ะ step ที่สามเนี่ยเขาบอกว่าให้ยอมรับความผิดหวังค่ะ เมื่อถึงจุดหนึ่ง ควรเริ่มทำความเข้าใจกับความความผิดหวังที่เกิดขึ้น เพราะว่าความผิดหวังเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่เกิดได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ และก็ไม่มีใครที่ไม่เคยรู้สึกผิดหวังค่ะ ซึ่งการยอมรับความผิดหวัง อาจช่วยลดความเจ็บปวดได้ และก็ช่วยรับมือกับความผิดหวังที่อาจจะขึ้นอาจจะเกิดขึ้นในครั้งต่อๆไปได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ หลังจากที่เรายอมรับความผิดหวังแล้ว ให้เราเรียนรู้ตนเองค่ะ เรียนรู้ตนเองยังไง ก็คือการเรียนรู้และการทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ อาจจะช่วยปรับทัศนคติที่มีต่อเหตุการณ์ โดยแยกความรู้สึกออกจากเหตุผลนะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยขั้นตอนตรงนี้ให้เราแยกความรู้สึกออกจากเหตุผล มันจะทำให้เราเห็นภาพ ภาพรวมของปัญหาที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ยังทำให้เห็นข้อดี ขอ ที่เกิดขึ้นท่ามกลางเหตุการณ์ความผิดหวังนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ความผิดพลาด ได้รู้จักตนเองนะคะ ได้พบโอกาสใหม่ๆ หรือได้เห็นกำลังใจจากคนรอบข้างเราค่ะ โอเค ข้อสุดท้ายพอเราได้เรียนรู้ตนเองปุ๊บ ให้ก้าวไปข้างหน้าค่ะ ภายหลังจากการที่เราเข้าใจตนเองและเข้าใจความผิดหวังแล้วนะคะ เราก็ วางแผน สำหรับสิ่งใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆ โดยอาจเริ่มต้นจากเป้าหมายที่สำเร็จได้ง่ายๆก่อนนะคะ และทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป นอกจากนี้นะคะ การหาบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วคนใกล้ตัวก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจได้นะคะ อย่างเช่นคนในครอบครัว เพื่อน หรือจะเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงให้แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับคนหลายๆคนน่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะได้มาจากการอ่านเรื่องราวของเขา เรื่องราวที่เขาเขียนนะคะ ซึ่งเนื้อหาต่างๆที่ เขาเขียนมาเนี่ย มันจะทำให้เราช่วยเราก้าวผ่านความผิดหวังไปได้ค่ะ เขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตาม หากลองทำตามวิธีเหล่านี้แล้วนะคะ คุณก็ยังรู้สึกผิดหวังอยู่ ยังเศร้าอยู่ หยุดร้องไห้ไม่ได้ ตรงนี้สำคัญนะคะ ควรไปพบแพทย์นะคะ หรือปรึกษานักจิตวิทยาเพื่อรับคำแนะนำและการวินิจฉัยที่ถูกต้อง เพราะอาการเหล่านี้นะคะ อาจเกิด จากภาวะผิดปกติทางอารมณ์ค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เมื่อเกิดความผิดหวัง อย่ามองข้ามความรักและสิ่งดีๆ จากคนรอบข้าง ให้กำลังใจตนเองอยู่เสมอ เรียนรู้ขั้นตอนของความรู้สึก และระลึกไว้เสมอว่า ความผิดหวังเป็นธรรมดาของมนุษย์ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม Talk with me ป้าแอนนี่ชวนคุยในวันนี้นะคะ ก็อยากจะอวยพรเหมือนเดิมค่ะ ให้เราทุกคนสู้กับความผิดหวัง เรียนรู้ตัวเองและก้าวผ่านความผิดหวังไปได้นะคะ แล้วก็มีพลังต่อสู้ หากเกิดความผิดหวังในอนาคต ทุกคนก็จะทำใจได้เร็วขึ้นนะคะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ